ครับก็กลับสวัสดีนะครับ สาวกปลากัดนะครับเพื่อนๆน้องๆ ชาว YouTube นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับมาตามคลิปนะครับ จะมาทำฟาร์มปลากัดใหม่นะครับ ก็คือเราจะทำใหม่นะครับ แต่ยังไม่เสร็จวันนี้นะครับ เพราะว่าจะทำด้านหลังนะครับ เป็นหลังคามาเลยนะครับ ก็จะมาแนะนำ ผมจะทำเป็น EP นะครับ จะเป็นแต่ละ EP แทรกเข้ามา ขั้นกลางคลิปปลากัดนะครับเรื่อยๆนะครับ จนกว่า จะเสร็จนะครับ จนกว่าฟาร์มจะเสร็จนะครับ ก็ แล้วก็ EP สุดท้ายเราจะมาสรุปว่าใช้ยอดไปเท่าไหร่นะครับ ใช้งบไปเท่าไหร่นะครับสำหรับการ ทำฟาร์มปลากัดนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำก่อนนะครับว่า เราใช้จ่ายไปเท่าไหร่แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ มาให้ดูขนาดก่อนนะครับ ขนาดนะครับ จากฝั่งนี้นะครับ นี่ครับ ความกว้างนะครับ ประมาณ2เมตร3เมตรนะครับ ความยาวนี่สุด นู่นเลยครับ ตรงนู้นเลยครับ หลังโอ่งนะครับ ประมาณเกือบ10กว่าเมตรนะครับ ก็จะเริ่มจากตรงนี้นะครับ เริ่มจากตรงนี้นะครับ ไล่ยาวมานะครับ สั่ง จะ ใส่เสา5ต้นนะครับ เสาจะ5ต้น นี่ครับ จนถึงตรงนี้เลยนะครับ นี่ ถึงข้างหลังเลยนะครับแล้วยาวไปนู่นนะครับ ทำเป็นหลังคายาวยาวลงมาเลยนะครับ เป็นโมเดิร์นนะครับ ลักษณะของโมเดิร์นจะเป็นคล้ายๆแบบนี้นะครับ นี่นะครับ เป็นข้างหน้านี้นะครับ แต่จะความกว้างแค่3เมตรนะครับ นี่ จะทำมันแบบนี้ยาวลงไปเลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ เป็น EP 1เนาะ ก็ได้เสามาแล้วครับ หามุมแล้วก็ขุดไว้แล้ว5ต้น แล้วก็ได้สั่งเสามานะครับ สั่งเสามา5ต้นนะครับ แล้วก็เป็นเหล็กนะครับ เป็นเหล็กคานนะครับ เหล็กคาน นี่ครับ เหล็กกล่องนะครับ กล่องเป็นคานยาวแล้วก็คาน เหล็กตัวนี้จะเป็นกั้นขวางอย่างนี้นะครับ นี่ ก็สั่งของไปวันนี้นะครับ หมดไป 6,000 นะครับ 6,000 แล้วก็มัน มีแต่ไอของมือหนึ่งนะครับ ไม่มีของมือสองเลยครับ มีแต่เอาใหม่หมดเลยนะครับ ก็เบื้องต้นเป็นเสานะครับ แล้วก็เหล็ก แล้วก็ปูนนะครับ ปูนที่เราจะมาเท เทรองพื้นนะครับรองพื้นเสานะครับ ก็เป็นพวก <coughs> ลวดเชื่อมนะครับ แล้วก็สเปรย์พ่นสีนะครับ เวลาเราเชื่อมเหล็กเสร็จนะครับ เราก็จะพ่นกันสนิมไว้นะครับ ก็นี่เป็นสำหรับวันแรกนะครับ ก็ได้เสาได้ เหล็กมานะครับ ก็พรุ่งนี้ น่าจะขุดแล้วก็ เทพื้นนะครับ แล้วก็ใส่เสาไว้นะครับ ก็จะยังไม่เสร็จง่ายนะครับ เพราะว่าที่คิดไว้นะครับ คือจะ ทำขึ้นมานะครับ ให้น้ำไปตกข้างหลังนะครับ แล้วก็เอา โอ่งน้ำสองใบนี้นะครับ น้ำสองใบนี้ไปเรียงอยู่ข้างหลังนะครับ เป็นเรียงเป็นด้านขวางนะครับ แล้วก็ให้น้ำมันตกลงไปเลยนะครับ ก็จะรองน้ำไว้ใช้ปลาอีกนะครับ แล้วก็ พอเสร็จนะครับ จะ เทพื้นนะครับ เทพื้นแล้วก็จะก่อบล็อกนะครับ ก่อบล็อกขึ้น3บล็อกนะครับ ก็จะประมาณเข่านะครับ ประมาณเข่า จะก่อมาเป็นกรอบสี่เหลี่ยมเลยนะครับ แล้วก็ทำทางเข้าตรงนี้นะครับ จะก่อบล็อกแล้วก็เทพื้นนะครับ ด้านข้างผมจะทำเป็นสแลนนะครับ จะซื้อสแลนมาใส่นะครับ ใส่ด้านข้าง อันนี้ก็ เป็น EP แรกนะครับ ก็คือจะ วางแผนไว้นะครับ ก็สั่งของมาเสร็จเรียบร้อย ส่วนงบนะครับ ทั้งหมด <coughs> ผมไม่ได้ออกคนเดียวนะครับ ก็ จะคนละครึ่งนะครับ เพราะว่า ยังจะเก็บเงินไว้ไปทำของที่ที่อีกที่หนึ่งนะครับ ก็ตรงนี้จะเป็นแบบ พอผมย้ายไปก็จะให้พ่อใช้นะครับ เป็นพื้นที่นะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะตอนนี้ก็เหมือนเช่าก่อนนะครับ เผื่อในอนาคตผมต้องย้ายออกนะครับ ก็ไม่ได้ย้ายไปไหนนะครับผมไปย้ายไปอีกที่หนึ่งนะครับ นี่นะครับ ก็จะมาอัปเดตให้ประมาณนี้นะครับสำหรับ EP แรกนะครับ แล้วก็มาแจ้งเฉยๆนะครับ ว่าจะ ทำการปรับปรุงแล้วนะครับ เราต้องเดินหน้านะครับ อยากประสบความสำเร็จต้องก้าวนะครับ ไม่ใช่อยู่เฉยๆนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ คลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ